สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JinnyRetroGame นะครับ วันนี้ผมมานอกสถานที่นะครับ ทำไมต้องมานอกสถานที่วันนี้นะฮะมาเพื่อที่จะรีวิวการ์ด One Piece นะครับซึ่งเป็นการ์ดที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Dex แล้วก็ทางผู้นำเข้ามาเป็นบริษัท Kidz and Kitz นะครับต้องขอขอบคุณมากๆครับกับทาง Dex และบริษัท Kidz and Kitz นะครับที่ให้ช่อง JinnyRetroGame นะครับได้มารีวิวกับตัวสินค้าตัวนี้นะฮะวันนี้ผมเลยนะครับจะมารีวิวคนเดียวก็เหงาๆหน่อยนะครับผมก็เลยมารีวิวกับแขกรับเชิญนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่ามีแขกรับเชิญ คือใครผมบอกเลยครับเป็นนักร้องนะครับนักร้องในยุค เก้าสิบ ของเรานี่เองนะฮะกับวงวงหนึ่งที่เป็นวงบอยแบนด์ยุค เก้าสิบ นะครับห้ามพลาดเลยฮะวันนี้ผมจะชวนพี่เขามาเปิดกล่องนะครับ One Piece นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรนะครับผมวันนี้ผมนัดมาที่ร้าน Clean Station นะครับเป็นสถานีสุขภาพนะครับผมก็มาอยู่กันที่นี่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปภายในนะครับว่าวันนี้เรานัดกับใครไว้เราเข้ามาอยู่กันข้างในแล้วนะครับกับร้าน Clean Station วันนี้ผมนัดพี่ไว้นะครับพี่ที่มานั้นคือใครนะครับสวัสดีครับพี่ต๊อกนะครับผม
สวัสดีครับ
นะฮะพี่ต๊อกดรคิดนะครับ OnePiece CardGame นะครับอ่า
เย้
เดี๋ยวนะครับวันนี้ผมจะมาเปิดซองกับพี่ต๊อกสมัยก่อนนี่ดังมากๆนะพี่ผมก็เป็นแฟนตัวยงของพี่ต๊อกดรคิดเลย
ครับครับ ครับ
แล้วก็วันนี้ผมได้รับเกียรติมากๆเลยพอดีพอได้กล่องการ์ดมานะครับก็เลยคิดว่าช่อง JinnyRetroGame นะครับก็อยากให้มีเป็นเหมือนเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันภายในกล่องนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะแกะเลย พี่ต๊อกรู้จักไหมคือ One Piece ไม่ค่อยรู้จักใช่ไหมครับ
ถ้าเอาจริงๆเนี่ยถ้าเป็นยุค
ครับ
ยุคเนี้ย
ครับ
การ์ตูนวันพีซนี่พี่
อืม
เหมือนกับว่า
ไม่ได้ดูแต่
มันใหม่เกินสำหรับพี่
โอ้แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นดราก้อนบอลหรือหรือหรืออ่าเซเนียอ่าอันนั้นทันอยู่
ดราก้อนบอลเซเซย่าอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยุคพี่อยู่อันนี้ไม่ใช่ยุคพี่ละ
ครับอันนี้จะเป็นนะฮะยุคใหม่แต่เล่นง่ายมากนะครับตัวการ์ดเนี่ยเล่นแข่งกันง่ายมากแล้วก็ในตัว
ครับ
box set ของ One Piece Card Game เนี่ย โอ พี ศูนย์ สอง เนี่ยนะฮะจะมีการ์ด rare อยู่ด้วยกันหลากหลายใบมากมีทั้งการ์ด leader นะครับการ์ด character นะครับการ์ด field card อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันนี้จะดวงดีได้การ์ด rare หรือไม่นะอ่าเดี๋ยวแกะเลย
ที่เขาบอกว่า เล่นกันเป็นแสนๆนี่คือตัวนี้ป่ะอย่างนี้ป่ะ
เป็นแสนครับใช่พี่
เหรอ
คือคือตอนนี้ rate ขั้นต่ำของญี่ปุ่นนะที่ผมที่ผมดูมาเวลาเปิดการ์ดเนี่ยถ้าได้การ์ด S นะครับตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่น หกหมื่นบาท
โอ้ อย่างนี้อย่างนี้ต้องมีสักใบแล้วเนี่ยการ
ครับพี่ โอ้ถ้าถ้ามีมามานี่ฮาเลยนะพี่ถ้ามีเทปนี้นี่ฮาเลยนะฮะ
อ่ะฮะ
เอาล่ะนะครับภายในกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ
อืม เอาแล้วเอาแล้ว
ครับประมาณยี่สิบสี่ซอง
แต่ละใบก็จะมีชื่อของ
ลุ้นอย่างเดียวเลยพี่
อ๋อรู้อย่างเดียวใช่ป่ะ
<laughs> คือคือเราไม่รู้ว่าภายในซองเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ
อ๋อมัน
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้พี่ต๊อกนะครับลองแกะดูก่อนนะครับ
ครับ นั่นแต นโอ้โหเหมือนลุ้นรางวัลเลยนะ
อ่า ลุ้นรางวัลชิงโชคนะครับ มาเราดูซองแรกนะฮะ
เรามัน ใบแรกเลยนะซองแรกเลยนะ
ให้ให้พี่ต๊อกช่วยแกะ
ได้เลยครับนี่ถ้าเกิดเปิดมานี่เป็นได้แบบการ์ดตัวแรงตั้งแต่ใบแรกนี่ทำไงเนี่ย
วันนี้ โอ้ได้เลยนี่ อันนี้นี่เฮเลยนะ ผมบอกเลย
แต่เรา
ต้องต้องลงมากกว่านี้ระระวังโดนการ์ดนะครับ
ลงหน่อยนะไม่เราก็
ระวังโดนการ์ด
เนี่ยพี่คือกลัวโดนการ์ดเนี่ยก็เลยค่อยๆต่อ
ครับผม
เอาละ
อ่า มา
แทนเป็นเป็นเป็นแทนมา ปุ๊บ
ปึ๊บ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 
เอ๊ะมันมีตั้งหลายใบนะ
อ่า มีหลายใบครับ คือคือหนึ่ง box set เนี่ยจะประกอบด้วยกันคือเยอะมาก
ครับ
ซองเนี่ยมีเยอะมากนะครับทุกคนครับ
ครับ
เนี่ยอยู่ข้างใน เดี๋ยววันนี้เราจะแกะครบเลยนะฮะ จะดูซิว่า
อ่ะ
deck เนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับ
ปึ๊บ
อ่า
อ่า นี่
นะฮะ ขอดูนิดนึงมาแล้วนะครับ คาบาจินะครับนี่ตัวนี้คาบาจินะครับ
อ๋อ พี่ไม่รู้เลยเขาเขาชื่ออะไรคุณคุณคนนี้ก็ชื่อคาบาจิเหรอครับอ๋อ
ครับผม อันนี้เป็น character card ครับ เป็นการ์ดต่อสู้นะฮะ
อ๋อ
เป็น character card นะฮะ นี่ แล้วก็มี จินเบนะครับ นี่จินเบเป็น character card
ไม่ใช่จินเรโทรใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ <laughs> ก็ตอนนี้ยังเป็น character card ล้วนๆเลยครับนะฮะ
อ๋อ
เนี่ยฮะ เป็นเฮ้ย มีการ์ด field เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ
จริงเหรอครับ
อ่า การ์ด character card นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำ insert นะครับ แล้วก็จะให้ดูการ์ดแต่ละใบที่เปิดได้แต่ละซองด้วยนะครับ นี่ อันนี้นะ ครับ นี่ อันนี้เป็นการ์ดอีเวนต์นะครับ การ์ดอีเวนต์และอันนี้ด้งการ์ดนะครับ ด้งการ์ดเอาไว้สำหรับ จั่ว turn ต่างๆ นั่นเอง อ่ะ ผ่านไปแล้วหนึ่งซองครับพี่
ผ่านไปแล้วหนึ่งซอง
อ่ะ
อ่ะพี่แกะซองที่สอง
อ่า วันนี้เดี๋ยวให้พี่
มันต้องมีแบบเด็ดๆสักซองนะวะ
ให้พี่พี่ต๊อกแกะนะวันนี้
เอาละ
นะครับผม วันนี้เรามาลุ้นกันเลยนะครับว่าได้อะไร เอสเถอะสาธุ
ถ้า S นี่มันจะมันจะมีข้อสังเกตตรงไหน
ก็เป็นผู้ใช้ผลปีศาจเป็นเพลิงครับ
หรอ
เป็นชื่อของตัวละครใน
ฟืบ
การ์ตูนนั่นเองนะครับ
นี่
อ่า
อ่าอ่ะ
มาแล้วหน้ามาครับ
ให้คุณจินดูเลยครับว่ามันมีอะไรบ้าง <laughs> พี่ดูไม่เป็น
โอ้ยัง
ยัง
ยังเป็น character card อยู่ครับ
อ๋อ character card เหมือนเมื่อกี้เนาะ
ครับอ่า นี่เป็น character card ครับทุกคนนะครับ นี่เป็น character card เดี๋ยวผมทำทำให้ดูอีกทีนะครับ
character card
เนื่องจากตอนนี้นะครับการ์ด มีหลายซองมากนะครับ อาจจะเร่งเร็วนิดนึง
ได้ได้มาใหม่ซอง
ผม เยอะจริง ๆ ครับ เยอะจริง ๆ วันนี้แกะครบเลยนะครับ แกะครบเลย
ฟาบนี่
มีเลเซอร์ไหมพี่
เลเซอร์เหรอ
มีอุซบนะครับ ตอนนี้
ดูยังไงเลเซอร์ครับ
ใบเลเซอร์จะเป็นใบวิบวับครับนี่แบบนี้
อ๋อไปวับเหรอ
ครับ เป็นวิบวับวิบวับนะฮะ
ไม่มีเลยอันนี้
เนี่ยอย่างอันนี้เป็นวิบวับนะครับ ค่อนข้างสวยเลย
อันนี้ไม่น่าใช่เนาะ
อ่านี่วิบวับพี่ครับแต่เป็นเป็น
วิวับอ่ะถือว่าวิวับนะ
character ครับ
อ่า
ครับผม โอเคเลย
อันนี้ยังไม่ก็
อันนี้อันนี้แครอทนะฮะ
เป็น character มีซ้ำด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ อันนี้เริ่ม
มันจะมีซ้ำจากไอซองแรกๆอืม
ใช่เริ่มซ้ำแล้ว เริ่มซ้ำแล้ว
โอเคมาซองใหม่ดีกว่า
ครับผม ครับ
มันต้องมีสักซองที่ว่า
ต้อง
เด็ดๆสักใบ
ต้องต้องได้บ้างแหละ ต้องได้บ้างแหละ อ่ะนี่ครับพี่ คือเรียกว่าเปิดจบนี่สามารถ
อย่างนี้กล่องหนึ่งนี่เขา
อ่าอยู่พันแปดร้อยเก้าสิบประมาณนี้พี่
ชวง
<laughs> ได้ไหม
นะเดี๋ยวพี่เริ่มรู้เริ่มดูเป็นแล้วว่าอันไหนเป็น เป็นปัญหานะ
โอ้ยไม่มีเลเซอร์
วิบวับอันนี้ก็วิบวับแต่มันมันก็
อ่ามีวิบวับครับ ครับ character card
ถือว่า นอกนั้นเป็น character หมดครับ
ครับ จริงๆก็ character card เยอะนะ
character หมดครับ
นะครับตอนนี้ที่เปิดมาก็จะเป็น character card กับการ์ดอีเวนต์ซะส่วนใหญ่นะครับการ์ดอีเวนต์ซะส่วนใหญ่ ก็จะมีโรโนอาโซโลนะครับเป็น เป็นการ์ดอีเวนต์นะครับการ์ดอีเวนต์ อ่ะเราเปิดกันต่อนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
เปิดกันต่อเลย
เดี๋ยวพี่แบบ สุ่มดึงมาสัก กลางกล่องเลย เผื่อเจอแบบว่าของดีตั้งแต่
ครับสาธุสักทียังอ่ายังเป็น character card ครับตัวนี้
ยังเป็นยังเป็น character card อยู่อ่า character card อยู่
ครับอ่านี่ปึ๊บนะครับตัดเลยครับพี่ วันนี้มาเปิดซองกันเลยนะครับ มาเปิดซองกัน เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะทำ เรียงให้อีกทีนะฮะว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับทุกคนครับ
อันนี้ก็ character card แต่ละแต่ละซองก็จะมีวิบวับอยู่อันนึงอ่ะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
อืม
เป็นวิบวับ
แบบว่าเป็นแบบ
แต่ได้เป็นได้เป็นตัวละครตัวเอกนะครับอันนี้จะจะมีตัวละครตัวเอกอยู่ด้วยนะครับนี่ผมให้ดู มีโคบี้แล้วก็อันนี้นามินะฮะนามิวิบวับนะครับผมนี่ คือการ์ดออกมาทำได้สวยมากนะพี่เนี่ย
ใช่มันไอ้ที่วิบวับเนี่ยมันสวยนะที่ว่า
คือ คือคุณภาพการ์ดเนี่ยผมบอกเลยครับว่าพรีเมียมมากๆนะเนี่ยจับจากการหยิบจับนะฮะคือ
เนื้อมันแบบค่อนข้างจะแข็งแล้วก็กระดาษ
คือ
กระดาษค่อนข้างจะโอเคนะ
คือกระดาษกระดาษเนี่ยไม่หนาไม่หนานะทุกคนแต่ทำออกมาแบบค่อนข้างพรีเมียมเลยฮะ
กระดาษแบบเออ อืม
เนี่ยแบบเกรดดีมาก
พี่เห็นขอบของทองก็ไม่
การ์ดอีเวนต์ <laughs> ครับผม
วิบวับแต่ว่าไม่มีอะไรใช่ไหมถือว่าไม่มีอะไร
ครับครับอันนี้เป็นการ์ดอีเวนต์ครับนะฮะ
<laughs> อันนี้ก็เป็น character ส่วนใหญ่เป็น character แล้วก็มีอะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่การ์ดอีเวนต์ใช่ครับ เดี๋ยวเรา เราต้องตามหา leader ให้ได้นะครับอันนี้ด้งการ์ดครับเป็นเป็นด้งการ์ดก็คือเอาไว้เล่นเกมที่เป็นฟิ
โลการ์ด อ๋อ
วางวางลงไปในตัวกระดานเกมนะครับตัวด้งเรียกว่าเปิดกล่องหนึ่งนะฮะสามารถที่จะจัด deck แข่งกับคู่ต่อสู้ได้เลยนะฮะทุกคน เป็นอะไรที่พิเศษมากอ่าการ์ดบา ร์กี้อ่าได้บาร์กี้มาแล้ว
character card อยู่ ตัวไหนคือบาร์กี้ครับ
บาร์กี้คือตัวตลกครับพี่
อ๋อนี่เหรอโอ้แต่จมูกสวยมากเลยนะ
ครับอันนี้บาร์กี้ใช่เป็นตัวตลก
วิบวับตรงจมูกอ่ะ
นี่ฮะเจ็ดเทพโจรสลัดบาร์กี้ครับ
เออ นี่เปิดซองไปเท่ากับพี่ได้ความรู้เรื่องตัวละครของวันพีซด้วยเนี่ย
ครับ ใช่ อันนี้เซตโต้นะครับเป็นภาค The Movie
ต้องต้องไปหาดูบ้างแล้วการ์ตูนเรื่องนี้
ครับ ครับผม คือตัวละครหลากหลายมากครับทุกคนแล้วก็เนี่ยฮะ คือโดกุระนะครับอันนี้โดกุระนะคือตัวละครเนี่ยยิบย่อยก็คือสามมีอยู่ในการ์ดเช่นกันนะครับเป็น character card ก็แล้วแต่การจัด deck แล้วก็ความสามารถพิเศษของการ์ดแต่ละใบนั่นเองนะฮะครับผม
ยังเป็น character card อยู่
จินเบซ้ำอีกแล้ว
จริงไหม
อ่ามี field card ครับเป็น event card นะมาแล้วนะฮะหนึ่งอันครับผมนี่
อ่า
นี่นะฮะนี่นะฮะ ดงการ์ดนี่ event card ครับ เยอะอยู่นะพี่นะ
เยอะเยอะโห
คือเปิดมายังไม่เจอ leader เลย
ยังไม่เจอ leader
เจอไหม
มันต้องมียกกล่องหนึ่งมันต้องมี leader บ้างแหละ
มันต้องมันต้องมี leader นะ
มันต้องมีแบบ
ใช่ไหม
ใจเย็นยังเหลือยังเหลืออีกสายซองครับยังยังไม่หมดครับเดี๋ยว
<laughs> ยังยังเหลืออีกเพียบเอ่ออันนี้เป็นอีเวนต์วิบวับนะครับ
ค่อยๆลุ้นไป
event card character card ตอนนี้ยังเป็นปกแบบธรรมดาอยู่นะ ยังไม่หวือหวาอะไรนะครับ กันเราก็ไปกันเรื่อยๆเลย ฮะไปกันเรื่อยๆนะ ไปกันเรื่อย
อันนี้ก็สวยนะแต่มันก็
ๆ ว้าว อันนี้สวยดีเหมือนกันครับ
อันนี้คืออะไร
อันนี้มารุโกะนะครับ นี่มารุโกะ วิบวับนะครับ คือแต่ละซองเนี่ยจะมีวิบวับอย่างน้อยเนี่ย ผมเจอที่ที่เปิดเจอมานะพี่พี่ต๊อกน่าจะอย่างละหนึ่งใบ
ซองระบายใช่ต้องมีครับ
อืมต้องมีซองละใบไม่
มีซองระบาย
event card ก็ character card นะครับทุกคน
อืม
นะฮะเท่าที่เปิดดูมานะครับ
ไอตัวตลกเมื่อกี้ชื่ออะไรนะครับ
บาร์กี้ครับผม
เออผมว่ามันสวยนะเออแล้วมันแล้วเงาตรงจมูกพอดีด้วยเออ
<laughs> สวยสวยทำสวย ใช่ฮะ ทำมาแบบคือตัวเนื้อการ์ดนะ ขนาดเป็นการ์ดแบบ character ธรรมดานะครับ ยังแบบงดงามมากนะครับ น่าสะสมจริงอ่ะผมบอกเลยการ์ดชุดนี้ห้ามพลาดเลยนะฮะทุกคน
โหนี่ก็สวย
นะครับ อืม อันนี้สโมเกอร์นะครับ อ่า
มีสโมเกอร์
สโมเกอร์นี่เรายังไม่เคยได้ครับนี่
มีสโมเกอร์
สโมเกอร์นะครับผมวิบวับยังไม่เคยได้ครับ อันนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมจะเรียงวิบวับออกมาก่อน นะฮะ การ์ดออกมาแบบพรีเมียมจริงๆนะฮะ
แต่มันก็จะมีซ้ำกันบ้างอะเนาะ
อ่า
บางอันแต่วิบวับนี่ยังไม่มีซ้ำนะ
ครับ อ่า ใช่ ตอนนี้ยังไม่มีซ้ำนะฮะวิบวับ โอ้โหบาร์กี้สวยจริงๆอ่ะ
โอ้บากี้สวย
อืม เนี่ย
คือถ้าคือขนาดพี่ไม่ไม่รู้เรื่องการ์ตูนเรื่องนี้แต่ว่า
บาร์กี้โคตรสวยเลยอ่ะ อืม
ชอบแบบมันสวยดี
สวยนะ
เออจมูกมันเด่นตรงจมูกด้วยนะเงาเงาเออน่าเก็บ
น่าเก็บมากฮะน่าเก็บจริง
ใช่ฮะ
อันนี้จากใจเลยนะ <laughs> โอ้โหยังสวยอะ
บากี้
เอาละฮะมา อันนี้นะครับ
บากี้
เดี๋ยวยิงยาวไปก่อนนะครับ ตอนนี้แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเรื่อยๆนะครับ ว่ามี การ์ดใบ rare หรือไม่นะครับ อ่า อันนี้มี แชงนะครับ
อ่า
นี่มีแชง
นี่คือแชงใช่ไหม
ครับผมแชงครับ อันนี้เป็นด้งการ์ด เฮ้ย ด้งการ์ดแบบนี้มีด้วยเหรอ
โด้งโด้งแต่ว่าไอ้ทุกทีมันแค่ตัวไอ้อักษรมันเฉยๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
เออ
นี่ฮะ ทุกคนเป็นด้งการ์ดครับ rare หรือเปล่า
ก็ก็ถือว่า น่าสนใจนะ
เออ
มันต้องมีความพิเศษอะมันถึง
มันต้องมีใช่ฮะ
มันถึงแบบว่ามีตัวนี้ด้วย
น่าจะเป็นด้งการ์ดแบบพิเศษหรือเปล่านะฮะ เป็นแชงนะครับ ทุกคน ตัวนี้นะ เป็นด้งการ์ดแต่แต่ด้งการ์ดปกติมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นเป็นภาษานะครับ อ่าอันนี้เป็นเป็นแชงนะครับ เออ ผมต้องไปดูแล้วว่ามันพิเศษยังไงนะครับสำหรับการ์ดใบนี้นะฮะ อันนี้คือถือว่าแหวกแนวมาก
ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
อ่าอันนี้ อันนี้อันนี้
หน่อยนึงแล้วถือว่าได้ถือว่าได้ตัวตัวเด็ดๆแล้วอันหนึ่ง
อ่า ได้ตัวเด็ดๆแล้วนะฮะอ่ามาต่อ
ครับผม โด้งกัด
ครับ Field card event card
แสดงว่า ล็อต ล็อตหลังๆนี่จะเริ่มเริ่มดีแล้วเริ่มเริ่มแบบเจอแบบ เจอเด็ด
อ่าที่เห็นก็มีโซโลแล้วนะฮะตอนนี้โคบี้
ๆเดี๋ยวก็เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าด้ง
<laughs> น่าด้งใช่ครับ
ไม่มีอะไรแต่เมื่อกี้
เออนี่ก็ด้งใช่ฮะ
พิเศษ เอ๊ะจะหมวกนี่คือหมวกของที่วันพีซใส่อยู่ป่ะ
ใช่ครับเป็นหมวกของลูฟี่ครับซึ่งแชงนี่เป็นคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้ลูฟี่ออกเดินเรือสมุทรนั่นเอง
ลูฟี่ใช่ป่ะ อ๋อ
ครับผมอันนี้เป็นโคบี้นะครับนี่โคบี้วิบวับนะครับ
ได้ของดีแล้ว อันนี้ไม่มีอะไร
ครับผม
อันนี้ถือว่าปกติเนาะไม่มีอะไร
บิ๊กมัมบิ๊กมัม ครับผม
ลงการ์ดก็ปกติไม่มีอะไร
อ่าใช่ครับอันนี้ไม่มีอะไรครับอันนี้เป็นการ์ด character นะ character มาเซลอนนะครับอันนี้จากคุกอิมเพลดาวนะทุกคนนะครับคุกอิมเพลดาวพี่ต๊อกตอนนี้เราเหลือนะครับสองซองสุดท้ายนะครับทุกคน
ใช่ อืม
สองซองสุดท้ายนะฮะ
อ่านี่
นี่นะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามีอะไรอยู่ในซองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะ
พี่ตัดเลยนะเอาเลยนะ
ครับตัดตัดเลยครับพี่
ความหวังซองสุดท้ายแล้วเนี่ย
ความหวังหมู่บ้านแล้วครับตอนนี้
ความหวังหมู่บ้าน
นะฮะ
เอ็นออกมาแล้วครับอืม
ได้อะไรเอ่ย มีอะไรดีๆ
เดี๋ยวนะ
แต่ตอนนี้เท่าที่ดูมาก็มีตัวด้งอะที่มันแปลกที่สุดนะฮะ
เนี่ย เดี๋ยวคือด้งการ์ดรู้เลยมันคือด้งการ์ด
ด้งการ์ด <laughs> ด้งการ์ดนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับในเกม
โอ้โห
ก็ธรรมดานะครับไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร เออไม่มีอะไร
ก็เหลืออันนี้นะครับ
อันนี้ก็จำได้ในซ้ำแล้ว
อ่าซ้ำแล้ว
ครับ
แต่ซ้ำถือว่าน้อยนะพี่พี่ต๊อกเนาะ
หรอ เออมันก็
ซ้ำถือว่าน้อยนะแต่มีซ้ำนะครับ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะสองพัน
สองพันได้หลุดแล้ว
สองพัน แปลกแล้วผมว่านะ
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมอืม
ก็คือ คุณคนนี้ก็ชื่ออะไรเมื่อกี้เห็น เห็นเห็นมีซ้ำไก่รูปเมื่อกี้แต่ว่าเต็มตัว
character card อืม
อันเดียวกับเมื่อกี้ชื่อว่า
ดองกิโฮเต้ครับโลโลชินาโลชินาเต้
สรุปวันนี้
ดองกิโฮเต้นะฮะตอนนี้กำลังฮิตเลยครับพี่ต๊อกการ์ดตัว
จริงเหรอ
ตัวนี้ใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือตอนนี้โอ้ยเปิด YouTube นี่เจอกันแทบทุกช่องเลย
เดี๋ยวพี่ต้องแอบไปยกกล่องมาสักสักกล่องแล้ว
ครับ
<laughs> เปิด
คือคือคือมันคุ้มตรงตรงตรงที่ว่ามันมีให้เยอะจริงๆครับแล้วพันกว่าบาทมันเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเป็นปึ้งนะ
เยอะมากอ่ะ
เยอะเนี่ยฮะ คือกล่องเดียวเล่นได้เลยนะฮะเนี่ยจัดจัด deck ได้เลยครับไม่ไม่ต้องไปซื้อเยอะแต่ใครอยากลุ้นการ์ดหรือเป็นสาย collector นะเป็นสายสะสมการ์ดนะครับหาการ์ด rare เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องซื้อเยอะหน่อยนะผมบอกเลยว่ากล่องเดียวไม่น่าพอนะครับ <laughs> กล่องหนึ่งก็พันกว่าบาทนะพันแปดเกือบสองพันนะทุกคน
ใช่อืม
ก็นะฮะลองไปศึกษากันดูนะฮะทุกคนแล้วก็ได้การ์ด rare เนี่ยเอามาโชว์กันบ้างนะผมบอกเลยนะครับแต่วันนี้เราไม่มี S นะ
มีแบบแลกเปลี่ยนกันนะแบบ
มีนะพี่มี
เฮ้ยได้ซ้ำแลกเปลี่ยนกันอะไรเงี้ย
มีฮะมีแลกเปลี่ยนกันเวลาใครซ้ำใครอะไรเนี้ยก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะ
เออก็ดีนะ
เออหลังจากที่เปิดการ์ดมาแล้วนะฮะสรุปแล้วมีการ์ดของคุซันนะครับพลัง หมื่น เป็นการ์ด rare เลยนะฮะแล้วก็ใบนี้เนี่ยฮะที่ญี่ปุ่นนะครับให้ราคานะครับถึง เจ็ดพัน เยนถ้าตีเป็นเงินไทยก็น่าจะอยู่ราวๆเกือบ สองพัน บาทเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าได้การ์ดคุซันมาเนี่ยนะฮะใบนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับการเปิดครั้งนี้เลยแหละครับ เผื่อมีแฟนๆท่านไหนนะครับจะมาเยี่ยมเยียนพี่ต๊อกเชิญได้นะครับ
มาใช้บริการนะครับที่ Jazz Green Village นะครับ สาขาใหม่คูบอนแวะมานะครับ
ครับ อยู่ตรงอยู่ตรงคูบอนนะทุกคน
อืม
พี่ต๊อกนี่เปิดเป็นร้านนะครับเป็นทำกุญแจกับทำรองเท้านะครับอันนี้เป็นสาขาเพิ่มเติมนะครับที่เปิดออกมา
ครับ ครับ ครับผม
คือสาขาตอนนี้จะมีที่เซ็นทรัล
เซ็นทรัลรามอินทรา
เดี๋ยวมีการปรับปรุงนะครับเซ็นทรัลแล้วก็จะเปิดให้บริการเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าใครคิดถึงพี่ต๊อกนะผมบอกเลยว่ามาที่
ใช่ ครับผม Jazz Green Village คูบอน
Just Green Village คูบอนนะครับก็อยู่ตรงคูบอนเนี่ยห่างจากตัวถนนเส้นรามอินทราเข้ามาไม่ไกลนะครับ
ครับผม ไม่ไกลครับ ไม่ไม่กี่กิโลเข้ามา
ไม่ไกลไม่กี่กิโลเข้ามาก็ถึงแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ต๊อกมากๆครับ
<laughs> สนุกแล้วเนี่ยได้ลุ้น
มาเปิด <laughs> มาเปิดเป็นเพื่อน
<laughs>
<laughs> เปิดอยู่ที่บ้านก็เหงาๆอยู่คนเดียวนะครับวันนี้ช่องเรโทรเกมนะครับก็มาได้พี่ต๊อกนะครับ
ครับผม
ยังไงหากคิดถึงพี่ต๊อกก็ฟังเพลงพี่ต๊อกไปก่อนนะครับ
ครับผม อายายาอายายาอาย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 าตัดไฟให้ฉันสักทีอย่าปล่อยให้นาน ฉันไม่อยากช้ำใจ
โอ้โห
ช่วยปลุกฉันให้ตื่นมาพบความจริงสักที
สุดยอดพี่ขอบคุณครับโอ้เป็นเกียรติมากๆเลยนะ
อ๋อ ถ้าอยากฟังเพลงเต็มก็ไป search ดูได้ตาม YouTube
โอ้โห คือ ในชีวิตผมไม่คาดคิดว่าจะได้มาฟังข้างๆพี่ต๊อกร้องเพลงอย่างนี้เลย
โอ้โห ระวังฝันร้ายนะครับ
โอ้โห เอาละก็นะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน
Clean Station
Clean Station นะฮะสถานีสุขภาพมาอุดหนุนร้านนี้กันวันนี้ต้องขอขอบคุณพื้นที่ด้วยนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อนะครับให้เราได้ทำคลิปกันด้วยนะครับพี่ต๊อกร้านอยู่
ครับ ครับผม ข้างๆร้าน Clean Station ที่เรานั่งคุยกันเนี่ยครับ
อ่า ครับผมก็ยังไงมาเจอกันได้นะครับเอาละครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด
ครับผม
subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะช่อง JinnyRetroGame นะครับ
ครับ
เอาล่ะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีครับพี่ต๊อกอ่าสวัสดีครับทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว
สวัสดีครับ
One Piece Card Game OP ศูนย์ สอง ซึ่งความพิเศษของการ์ดตัวนี้นะครับผมบอกเลยครับว่าวัสดุในการทำนะครับแล้วก็ความพรีเมียมความน่าสะสมเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับนอกจากจะนำมาเล่นเกมแล้วก็ยังมีสาย collector นะครับหรือสายสะสมเนี่ยสามารถที่จะสะสมการ์ดนี้ได้อย่างจริงจังเลยนะฮะทุกคนตอนนี้นะครับมีจำหน่ายพร้อมกันทั่วประเทศแล้วนะฮะในวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับไปหาซื้อกันได้นะครับในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทในหนึ่งกล่องนะครับจะมีทั้งหมดด้วยกัน ยี่สิบสี่ ซองนะฮะส่วนช่องทางในการจัดจำหน่ายก็จะมีตามร้านการ์ด Official นะครับทั่วประเทศเลยนะฮะยังไงไปหากันดูได้นะครับและที่เด็ดมากๆนะฮะหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับเปิดได้การ์ด rare มากๆเนี่ยอย่างถ้าได้การ์ดเอสมัดเพิงนะฮะราคาขายตอนนี้เนี่ยแพงมากครับทุกคนถ้าใครเปิดได้ในไทยเนี่ยผมบอกเลยว่าโชคดีมากๆครับเหมือนถูกหวยจริงๆ